อันีกสวัสดีครับ แฟนเพจแจ้งข่าวเช่าสาราข้ามครับอขณะนี้นะครับแอดผ้ามาพื้นที่ของที่ว่าอยู่เตขตคลองไช่กันนาที่เป็นเตขตคลองไช่ว้อยต่อคลองไช่ครับมหาสารคามครับเส้นถนนลัดระวางบ้านบ้านท่าตูมท่าตูมเมืองมหาสารคามลัดนักคลองไช่จังหวัดกาฬสินุ์ครับน้ำได้ทารักถนนนะฮะ ขาไม่อีกฟังแล้วนะครับเ่น้ยแห้งกันเด้พี่น้องเนี่ยฮะบรรยากาศาสีสนครับน้ยงมาแล้วนะครับเออเ็นอลื่นเ็กสัญญาณภาพเสียงจัดรรอบอนอพี่น้องภาพเสียงจัดพอครับเซนบารถเล็กค้นเลียงนะครับรถยกสูงนี่เข้าไปได้อยู่นะครับเส้นนี่นะเสน้สนบ้าน ขาถูมรัดไปขวงไช่นะครับแต่แตอบยางอยู่ตอนนี้กับสิถือพัดลงน้ำดีวยวนี่นะนครับน้ำไหลอยู่ใกล้ครับใกล้นังชี้ครับนําชี้ลักครับเอาวนี่แมงในหนําชี้เบิร์ดเหรอครับเนี่ยนะภาพเสียงชัดนะครับ ต,ต้องค่อยยางค,ยค,ยค่อยคือถ่วงเป็นทางแยาอยู่นะครับเป็นหอวสะพานุือล่ะแอดกับบางคนในพื้นที่กันเลยอาชิบุกจากของคนปันหดตองนี้นะครับนะตา้สูงนะครับตามสูงอดหัวเขานะครับขอบคุณคราบดชัดอยู่นะครับเป็นกับรถมาล่างเนาะที่นองมาเนี่ยเส็นี่รถยกสูงยังได้อยู่นะครับรถยกสูง ประวัลด์เก่งนี่นรถมอเตอร์ไซค์นี่บอแนวน้ำไหล่านครับเพราะว่าน้ำไหลเที่ยวนะครับแนวสภาพเสร็นี่ทัวมทุกปีอ่านี่นครับมาขควมูลมาแล้วว่าตลอดเสร็สนี่ทัวมทุกปีนะครับ,บน้ำนะไหล่านถนนแล้วนะครับ นี่บรรยากาศสดนครับเดี๋ยวสิพายางกบไปเบิ้งเรื่อยๆอ้นะครับเปียกลเละแอเลยนี่นนองว่าระว้างเงืินเดินะอ้เล็กหน่อยกตมาเ็นน้ำไหลเนาะระวังเด้อพี่องอะไ อันนี้เป็นบานท่าตูงไปฝ่องใช่ครับเป็นนี่นะครับเหนบรรยากาศดสดวนครับขอบคุณครับขอบคุณครับชัดเจนครับสมุดปากการชัดเ,นเจดนฮะเส้นรัเนะฮะเส้นเป็นถนนรัด จากบ้านท่าตุงมาเขียนอำเภอกว่างใช่กระสินครับนะฮะรวมถนนนะครับเป็นบรรยากาศสดๆนะครับนะฮะี่น้องกับตามหลายนะครับหลังนั่งหลายอยู่นะครับมีเป็นร้อยต่อระวังกระสิน อรัสินมหาสารคามครับพี่รถรถสามัญค่ามไปได้ทอดสะพานบ่ครับพอดท่าตุงบ่บ่ไหนนอนบ่ครับเออเท่ากับม้าหดแค่นี้เนาะโอ้เจอว่าสูงกี่เด้เนาะรถสูงนี่ครับเนี่ยบรรยากาศทุกสวนครับ นำไหลพามากนะครับพาถนนเป็นท่าตูามของใช่ครับชนบุร hmm. ีชัดเจนครับขอบคุณครับนะเน mm ี hmm. ่ยฟังข้างนานี่ครับที่เห็นเนี่ยทีเป็นท่าตูมนะครับที่ขมฟังไปท่าตูมครับ น้ำกกรนะครับระดับเข้านะครับไหลเขี่ยวนะครับเอาไปยู่หรอครับดิ๊กแบ๊กเนี่ยเอาไปยู่หรานะครับแหนบรรยากาศสดๆนะครับเส้นนี้เป็นถนนลัดนะครับจากท่าตุงไปคลองไช่นะครับนะครับเส้นนี้นะครับ ทางโก้สูงน้าลดหรือยังครับกับลดลงอยู่ครับลดลงอยู่แต่ว่าก็ยังสวมบ้าน่วมให้หน้าให้เตาน่แหละครับสวมคุณที่การเกษตรที่เขาถือว่าไข่คนไข่ใน,นะระดับหนึ่งแต่ลดลงอยู่นะครับตอนนี้มาข้างขตกอันทละข้างมอมเพอเมืองไปลยเอ็ดนะครับตอนนี้เขาอยู่ขตดของใช้การสินนะครับน่เป็นร้อยต่อระว่างท่าถูง นะครับบันทัดสูงเพื่อเมื่อมาทาลัข้ามไปของใช้กระสินนะครับอย่างเส้นนี้นะครับนำหรือทลักรถมอถสามารถพาดได้เลรอครับประเมินจากสายตาแลว้วก็น้ำเชี่ยวน้ำสูงนะครับแต่รถมอยกสูงดีนะครับหรือว่าต้นขับบอชน่านเส้นทางนะครับหมเรียงเส้นทางนี้นะครับคนจะเลยตั้ง ตั้งยว่าปิดถนนแั้วล่ะปิดเส้นทางนะครับห้ามผ่านนะครับห้ามรถทุกชนิดผ่านนะครับเป็นนี่นะครับฟางค่อนข้างไหลแห้งนะครับที่ไหลลงไปฟางนั่นก็เป็นฟังที่มองเห็นนะครับเป็นพืน้นที่บ้านเรื่องประชาชนนําเหรอครับพื้นที่ไฮน่าน้่มเหครับพื้นที่การเกษตรนะฮะ จุดนี้นะครับหรือว่าน้ำไหลแนงนะครับน้ำไหลเกี่ยวนะครับคือเห็นต้องภาพไปทั้่นี้นะครับบอกว่าคือสีบมเดลยยางไปีกนะครับมัน คอนขางระยะยาวเลยครับระยะไกลนะครับน้ำทางถนนจากสารคามไปคลองไส้เล่นได้อยู่ครับเล่นได้อีกเส้นอีกเส้นหนึ่งยู่เส้นลักเส้นอันนี้นะจะเป็นเส้นลัดระหว่างท่าถูงไปคลองไส้ก็คือครับไปอ,อีกเส้นหนึ่งเส้นถี่มาจากบ้านเกื้อรัดขอาไปคลองไส้ห่นนั่งสัญจรได้ปกตินะครับบรรยากาศทัศส้สดๆครับพี่น้อง ลองพยายามสู้กับเบิงนะครับเนี่ยเป็นกระมาะเล่นาน้ำเนาะนะครับมาเล่นน้ำนะครัปลากับนีนะครับเบิงแย่งกันเรื่อยๆนะครับทำไหลเฉียวไหลแรงเรื่องนะยังตลาดมาสละคำปกติครับมัผลิตได้ปกติ อันนี้เส้นบ้านท่าตูมหาสรารคามครับรัดมะขวองใช่ครับปกักบุดให่อยู่เดอ้อพี่น้องนะครับของมะเบืองไร่สดที่หลังนะครับเส้นนี่ปิดการสัญจรนะครับห้ามรถทุกชนิดผ่านนะครับอ่าันขังอันตรายครับนามไหลเขียวนะครับเนี่ยฮะไหลไปกับปทถ่วมให้หน้าเบิดแล้วครับนี่พื้นที่การเกษตรนะครับ เก่ากำลังสีไดเกี่ยวออกพันไกลออกพันสาแล้วก็เรียบร้อยครับไปกับนางเปนแล้วนะครับนะครับบรรยากาศทุกนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับถนนบ้านท่าตูงนะครับตัดมาของไข้กาละสินนะครับ มองเห็นไงครับติดตเต็นน้ำทั้งนั้นนะครับม้อนน้ำมหาศาลม้วนน้ำที่มหาศาลเลยนะครับปีนี้นะครับเนี่ยนะครับน้ำไหลนะครับน้ำไหลลงไปติดตามนะครับเนี่ยน้ำไหลแห้งนะครับ ช่วงนี้เพื่อนติดป,ป้ายไว้แล้วครับว่าห้ามพันนะครับปิดปิดถน,นนนะครับไม่ให้รถผ่านเด้อเส็นนี่แล้วนะครับเป็นปิดไป้ายไปแล้วนะครับคือหนังม,มันเจียวครับอันตรายครับนังใบเรี่งอาสิพัดรถโตกลรงบีกั่งนึงนี่เรียบรล่อยเลยเลยครับเนี่ยอันตรายครับบรรยากาศที่สดกับอยู่ถนนบานค่าตูม มหาสาครคามอามไปคองไช่จังหวัดกาลสินครับน้ำไหลเชี่ยวครับน้ำไหลบานะครับถนนนะครับนะเป็นบรรยากาศครับพี่น้องกลัาว่าเรียนนมน้ำน้ำมหาปาน้ำนะครับ แตว่าการะมันมระว่างครับเบิงแย่งกันเลือกเด่นน้ากันเลยนะครับไม,ไม่ลูกม่ห้านกันตรงนีู้้ใยายดูได้อายุไก่นั่นนะครับนะครับตามสลักตนนนะครับ น้ำไหลน้ำไหลแห้งนะครับบรรยากาศทุกสดตรงนี้ครับถนนระว่างบานทาตูงไปของใช่ครับตาตูมมหาสารคามหลัดมาของใชนะ่อ่ะเออ กินมาอยู่ฟังตอนนี้แอดอยู่ฟังของใช่นะครับเนี่ยเนี่ยไปยืนอยู่ตรงเนี้ยนะครับเป็นถนนสัญจรระหว่างท่าตูมมาสารคามาของใช่กาะละสินครับนำไหลครับนำไหล เอาเป็นว่านนะครับก็ขอส่งกระลังใจให้ผู้ประสบภัยอุทกภัยใ้นำถ่วงปีนี้เนาะพี่น้องนะครับเบมงแย่งกันนะครับเอเอนีทีมงานโล่งขั้วแจ้งข่าวเจ้าสรารคามรงเบกับผู้ไพ่พระเจ้าสีสซุ่่นกาเรย์น้ำเข่ากองจะม้วนหาลอยกองมอั่งเหมาะแผ่พี่น้องบั่นทา่าปัดท้ายปั่นนวดตูงทำบุญเกลนะื่อนนะมาช่วยครูสี่านมานะครับก็เลยแอดเลยขับรถ เมาเบบ่งน้ำคือข้างนี้แล้วมือนัครับข้างร้อยต่อเารมามาจะข้างกับเป๋าช่นะครับเป็นยราแงงานว่าน้ำทลากส่วนถนนนะครับจะไฟ้ภาพบงรรยากาศนะครับที่ถ่วลงไปก็เป็นพื้นที่การเกษตรน้ำนะครับบานเลื่อนประชาชนน้ำบางส่วนนะครับ โอ้นามแห้งครับหรือว่านาสิแห้งขอเขาะครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตยางกลับไปฟังแลละบรรยากาศทัส่วนครับน่าท่วมอ่าง่วมสูงครับอ่าง่วนถนน เนี pled, lings, ่ยรถจังสีพว่มีปัญหาครับเลยรถใหญ่รถหนกสูงรถมันทุกนะครับโอ้มันจะใส่เป็นสีขาวมาบานเป็นบนนี่ยตั้งแด่อยู่กับเต็นท์เนี่ยแล้วนะครับเนี่ยฮะ โน้ำเชี่ยวครับน้ำเชี่ยวปึ๊บป๊บป๊บปึบวึาก็สีส้งก็เกาเล่นอย่างเวียตอนค้ายย่างกับ ปัรยากาศสดๆครับเลื่นทีถนนทาตูงรับนมกควงแท่กะลสินครับจ,จุดจุดที่ไล่งี้นสดอยู่ตรงนี้นะครับเป็นฟังของของแท่แล้วนำะาลักไหลลงไปนะครับโอ้นีนำอะลรแห้งเดี๋ยมาล้างรถก่อน อ้นาำไหลแงครับพี่้องอางไปพายังนไปน้ำานาำเถอะอ๋อให้หน่อยก็มาตักแล้วนาบมาเลยนะครับเลยจับก็ตัวกับ นี่คือเขตของพื้นที่ของแข้งครับพี่โอ้ของใช่คือขัขนถนนไปอันนี้เป็นสาราคามอยู่สาราคามถ้าถ้าสูงไปนี่จะโล่ครับเ <Okay. S 1> ข้ขาไปขั้นสะภาพไปนี่วะโอ้แก้ไขข้อมูลนครับนี่คือจุดหี่ดยืนอยู่ไร้เงื่อยู่ตรงนี้คือเขตของจังหวัดมหาสาราคามอยู่นะครับสาราคามสาราคามจุดสี่คนยืนได้หลายหนเป็นเป็นของใช่นะครับ นี่ครับเป็นนี่เป็นถนนท่าตูมหาสารคามนะครับถามมาของใช่จังหวัดกาฬสินนะครับอย่งไรเที่ยวนะครับ <c oughs> บอบอ,บอแนงน้ำแห่สัญจรครับตอนนี้เจ้าหน้าที่คนเด็กปิดทางแล้วเรียบร้อยนะครับปิดเส้นทางนะครับอ่ะเจ็ทนี้นะครับ ตืบโอ้น้ำไหลแห้งครับเนี่ยมันก็ตั้งหลักดีๆีลงน้ำไปก็น้ำเลยนะครับอาเป็นว่าเดี๋ยวยุทธีการไล่สดไลเพียงคนนี้ครับพี่น้องครับไล่เงี้งความคืบหน้านะครับอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมมหาสารคามบ้านห้งนางถนนคนทั้งนะครับคร่าวๆนะครับพี่น้องครับ ครับตรงนี้นะครับถนุนพระตุมมหาสารคามครับของไช่ก,กาะสินครับสวัสดีครับ